ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมาแนะนำในเรื่องของแบตเตอรี่ ฟอสเฟตนะครับเป็นของแบรนด์ที่เรานำเข้ามาจากจีนนะครับเป็น LiitoKala นะครับ แบรนด์นี้นะครับเป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงนะครับเป็นแบรนด์ที่ทางจีนทำส่งออก ขายทั่วโลกนะครับ เดิมที ตัว LiitoKala นี่ก็ ทำ OEM ให้กับแบรนด์ดังๆของทางอเมริกาแล้วก็ทางยุโรปหลายแบรนด์นะครับ แต่ว่าช่วงตั้งแต่ปี 2014 เป็นต้นมาก็ตั้งแบรนด์ LiitoKala เข้ามานะครับเพื่อเป็นแบรนด์ของตัวเองเพื่อที่จะ ขายในราคาที่ ทุกคนจับต้องได้นะครับ เดี๋ยวยังไงทางผมจะลองแกะกล่องให้ดูนะครับ ในระหว่างการแกะกล่องก็อาจจะแนะนำไปนิดนึง ตัวของ LiitoKala นะครับก็ในประเทศไทยเราอาจจะคุ้นเคยใน เรื่องของตัว charger นะครับ charger กับแบตเตอรี่สำหรับตัวแบตเตอรี่ที่มีขนาดเล็กนะครับ เป็นพวก 1A 2A 3A นะฮะหรือเป็น 18650 นะครับเป็นกลุ่มแบตเตอรี่พวกนั้นที่เราจะคุ้นเคยกับแบรนด์นี้กันนะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับทาง LiitoKala นี่ทำ แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟต ไซส์ใหญ่ด้วยนะครับ สำหรับงานตัว power station โดยเฉพาะนะครับ ระบุมาให้เรียบร้อยนะครับ LiitoKala เป็นขนาด 24 โวลต์ 100 แอมป์อนะครับ ครับทีนี้เราก็ได้ถอดออกจากกล่องมาแล้วนะครับสังเกตการแพ็คมานะครับ มีโฟม หุ้มมาทุกด้านเลยนะครับ มีการป้องกันมาอย่างดีนะครับไม่ต้องกลัวของตัวแบตเตอรี่ที่จะมีความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะ ตัดมาในส่วนของขั้นตอนการแกะเลยนะครับ โอเคครับ สังเกตนะครับตัวของแบตเตอรี่นะครับ มีขั้วขนาดใหญ่นะครับแข็งแรงนะครับ ระบุขั้วบวกขั้วลบมาชัดเจนนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ไม่มีตัว display บอกปริมาณแบตนะครับแต่ว่าโดยปกติเราใช้ในระบบ power station เนี่ยเราก็จะมีตัว display แยกอยู่แล้ว แต่ถ้าใครต้องการ display ที่ตัวก็สามารถสั่งได้นะครับ ตอนนี้ก็ได้ยกออกมาจากตัว โฟมแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูเห็นกันชัดๆนะครับ มีหูหิ้วมาที่แข็งแรงมาให้นะครับสอง ด้านยกง่ายนะครับ สะดวก ตัวกล่องเป็นพลาสติกนะครับ แน่นหนาแข็งแรงดีนะครับ นี่ระบุแบรนด์มาชัดเจนนะครับ เป็นลิเธียมไอออนฟอสเฟตนะครับ LiitoKala นะครับ สเปคต่างๆ มีรายละเอียดให้หมดนะครับ น้ำหนักนะครับ 18.3 กิโลนะครับ ครับ เป็นของแท้แน่นอนนะครับ แปะซีลครับ มีการ warranty นะครับ ครับขนาดที่เรานำเข้ามานะครับ เป็นขนาดที่กำลังพอเหมาะนะครับ เป็นที่นิยมใช้ในบ้านเรานะครับ เพราะสามารถปรับเป็นระบบ 48 โวลต์ก็ได้นะครับ โดยการที่ใช้อีกหนึ่งลูกนะครับ มาต่ออนุกรมกันนะครับ หรือถ้าจะเพิ่มความจุนะครับ ในระบบ 24 โวลต์ก็ใช้อีกหนึ่งลูกนะครับ เข้ามาต่อขนานกันนะครับ ก็จะได้ความจุเพิ่มขึ้นนะครับ ตัว ขนาดที่เราใช้เนี่ยนะครับ สามารถมาประยุกต์ได้หลายอย่างเหมาะสมนะครับ เราจำหน่ายขายต่อใบนะครับ ราคา 16,500 บาทนะครับ ไม่แพงเลยสำหรับราคานี้นะครับ ยังไงก็ลองติดต่อเข้ามานะครับ ทาง ด้านล่างนะครับ ทาง Facebook หรือว่าทาง LINE นะครับ ขอบคุณครับ